มีเกณฑ์อาจจะได้อยู่ต่อถ้ายอมเสียทรัพย์ หลานสาวเกณฑ์ดีมีสิทธิ์เหมือนกันสามสิบเมษาท่านจะกลับมามีบทบาทดูแลคำตอบอยู่ที่ดวงตรงนี้หมดเลยห้ากับหกพฤษภาเดี๋ยวเสียวมาก
อดีตนายกสองท่านนะคะท่านหนึ่งกลับมาแล้ว
ค่ะ ระวังเรื่องของคนหักหลัง
ท่านหนึ่งจะได้กลับแล้วป่ะคะ
ถ้ากลับมาแล้วดีคือปี
หมื่นหนึ่งดิจิตอลจะได้ไหมคะ
เอ่อถ้าเปลี่ยนหัว เกณฑ์ปีนี้มีเกณฑ์ของการแลกเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วการเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนในช่วงต้นเดือนพคเดือนพฤษภา มันค่อนข้างจะตรงกันพอดีกับครั้งที่แล้ว <laughs> รอบนี้น่าจะไม่ไม่เปลี่ยนสีค่ะไม่เปลี่ยนสีพรรค
ไม่เปลี่ยนหัว
ไม่เปลี่ยนสีสีก็คือพรรคเดิม
เปลี่ยนสี แต่ไม่ตอบว่าไม่หัวก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่ามันมันยังไม่ขึ้นการตัดสินใจของเขาจะอยู่ช่วงปลายเมษาชัดเจนแล้วจะจ่ายไม่จ่ายคือเดือนพฤษภา
อ๋อ
ก็เลยยังดูไม่ชัดจากดวงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจะ
จะจ่ายหรือไม่
อ่าซึ่งการจ่ายครั้งนี้ไปไม่รู้ว่าเป็นภาษีหรือเป็นอะไรสักอย่างเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่านายกคนปัจจุบันมีเกณฑ์อาจจะได้อยู่ต่อแต่มีเกณฑ์เสียทรัพย์จำนวนมาก มีเรื่องของการเสียทรัพย์ส่วนตัว
อยู่ต่อหลังพฤษภาด้วย
มีสิทธิ์ถ้ายอมเสียทรัพย์ แล้วก็ถ้าเทียบกับอีกคนนึงผู้หญิงหลานสาวอ่ะหลานสาวเนี่ยปีนี้เกณฑ์ดีเกณฑ์ดีมีสิทธิ์เหมือนกันถ้าสมมุติคุณน้าขึ้นคุณน้าหน้าปู่ของหนูน้าขึ้นคุณหลานเนี่ยก็ไปด้วยเท่ากับเราอ่ะเหมือนมีผู้ปกครองสองคนเป็นดวงที่ดีและเป็นดวงที่เกื้อกูลกันด้วยสิคืออยู่ด้วยกันอยู่คู่กันเนี่ยส่งเสริมกันมากก็เลยคิดว่าตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองคนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่ฝึกงานด้วยส่งเสริมกันด้วยสอนงานด้วยแล้วก็ทำให้คนชินภาพไปด้วยเหมือนหาเสียงไปด้วยในตัวแหละใช่ว่าจะทำอะไรได้บ้างหลังจากเนี้ยหลานจะชัดเจนขึ้น
ชัดเจนจะบทบาทมากขึ้น
ใช่ค่ะมากขึ้นอีกเพียงแต่ว่าคำว่านายกอยู่ที่ตัวใครแค่นั้นเอง พักหน่อย <laughs> พักอีกหน่อยค่ะพักยาวๆส่งคนอื่นขึ้นมาก็ได้ค่ะแต่ว่าเออ มันมีถ้าอยู่เบื้องหลังยังขึ้นแบบนี้อยู่ยังมีถ้าอยู่เบื้องหลังแล้วก็การอยู่เบื้องหลังครั้งนี้จะมีคนที่ออกหน้าเป็นครอบครัวเดียวกันตำแหน่งจะขึ้นมาสูงกว่าครั้งนี้รอบนี้อาจจะใหญ่ขึ้นเพราะท่านใช้คำว่าใหญ่กว่าเดิมก็อาจจะเป็นกระทรวงที่เยอะขึ้น แต่กับอีกคนนึงที่น่าสนใจก็คือคุณอาหน้าขาวของหนู คุณอาหน้าขาวของหนูเนี่ยก็เตรียมตัวเต็มที่ปีนี้แต่ช่วงครึ่งปีแรกก็ไม่ค่อยดีแต่ทีนี้เนี่ยคือเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้เดี่ยวเนี่ยน่าจะไม่ได้แต่ได้เก้าอี้รองลงมาแล้วก็เก้าอี้ใหญ่ๆแถวที่สามหมายความว่ารองนายกแล้วก็มีกระทรวงใหญ่ซึ่งอาจจะมีจำนวนคนเยอะกว่าเดิม
ตอนนี้เขาก็แทบจะ
ก็เกือบจะทั้งหมดแล้ว <laughs> ก็อาจจะอีกรอบหนึ่ง
ละ แต่ยังไม่ถึงขนาดขึ้นไปเป็นแทนนายก
อย่างถ้ามีการเปลี่ยนแปลงกันช่วงต้นปีแต่ถ้าเป็นช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยมีสิทธิ์เลย
ไม่พูดถึงไม่ได้อดีตนายกสองท่านนะคะ ท่านหนึ่งกลับมาแล้ว
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งจะได้กลับหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงได้ค่ะ
เมื่อไหร่คะ
ถ้ากลับปีนี้ถึงต้นปีหน้ามีเกณฑ์จะต้องอยู่ในที่ที่อึดอัดคับแคบทำให้ไม่สบายทำให้ป่วยอยู่ในที่ที่แย่ลงแล้วคนก็ประณามมากขึ้นในปีนี้ถ้ากลับมาแต่ถ้ากลับมาแล้วดีคือปีหกเก้ากลับมาแล้วดีไม่ต้องไปอยู่ในที่สถานที่นั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแล้วว่าอยากให้กลับช่วงไหนเพราะว่าปีนี้มีโดนเรื่องชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณยิ่งลักษณ์เนาะเป็นปีมะแม่
อ้าว
พอมะแม่ปุ๊บเนี่ยปีนี้เรื่องป่วยเรื่องเจ็บเรื่องเสียใจร้องไห้ทุกข์ใจการถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ยมาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นถ้ากลับมารอบนี้ก็จะต้องอยู่ในที่ที่เรารู้กันอยู่แล้วค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่หลายเดือนพอสมควรดูจากดวงแล้วเข้ามาก็จะต้องอึดอัดทรมานอยู่พักหนึ่งก็เกือบปีก็หยุดเรื่องการกลับมาไว้สักแป๊บหนึ่งดีกว่าถ้าให้แนะนำนะรอสักอายุ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า กลับมาจะสง่างามมากกว่านี้ ปีฉลูเนี่ยก็คือสุขภาพล้วนๆแล้วก็ระวังเรื่องของคนหักหลัง
ยังไม่ฉลาดขึ้นอีกเหรอ
มันก็ต้องหลับตาข้างนึงปีนี้ค่ะปีนี้บทบาทเยอะแต่เยอะมากกว่านี้ก็คือช่วงเดือนห้า
อ้าวก็เป็นช่วงไคลแม็กซ์อีกแล้ว
เอาละสิ ใช่
ทุกอย่างมันจะมาตอนนั้นหนังมันจะไคลแม็กซ์ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่ประมาณวันที่สามสิบเมษาช่วงนั้นเนี่ยท่านจะกลับมามีบทบาทในการคิดคำนวณและตัดสินใจว่าควรจะทำอะไรดูแลคำตอบอยู่ที่ดวงตรงนี้หมดเลยอยู่ที่คนนี้เพิ่งคนนี้เป็นคนตอบคำถามสุดท้ายตอนเดือนห้าวันที่ห้ากับวันที่หกเนี่ยรอลุ้นเถอะ
ก่อน
ห้ากับหกพฤษภาเนี่ยเสียวมากรอลุ้นว่าในสภาเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นอีกมีตัดสิทธิ์ใครด้วยมียุบใครด้วยการตัดสินใจของผู้ใหญ่เนี่ยในเดือนพฤษภาคมคิดว่าไม่เกินวันที่หกต้องชัดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเช็คดวงได้ประมาณ
ซึ่งตอนนั้น
เจ็ดแปด แต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนกระทันหันเหมือนครั้งที่แล้วอีกหรือเปล่าที่เปลี่ยนแบบสองคืนเปลี่ยนเลย <laughs> มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่พลิกผันทุกสิ่งทุกอย่างช่วงเปลี่ยนดวงก็เป็นช่วงการตัดสินใจช่วงนั้นแหละ
ประชาชนหมื่นหนึ่งดิจิทัลจะได้ไหมคะ
เอ่อถ้าเปลี่ยนหัวได้ เปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิงได้ แต่อยากให้มองอย่างนี้นะถ้าประชาชนได้หนึ่งหมื่นจะติดหนี้เท่าไหร่สำหรับประเทศคุ้มไหมที่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มจ่ายแวตเพิ่มค่า service นู่นนี่นั่นมันจะเพิ่มขึ้นเยอะไว้ว่ามันไม่คุ้มนะกับการที่รอหนึ่งหมื่นเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าคนก็อยากได้อยากให้ลองเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนทัศนคติดูว่าหนึ่งหมื่นเนี่ยมันใช้ได้แค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนมันก็หมดแหละแต่การเป็นหนี้ตลอดชีวิตเปลี่ยนนายกแล้วก็ยังเป็นหนี้อยู่เนี่ยไม่คุ้มนะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะไหนๆนะคะเราก็รู้แล้วว่าดวงมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะเราต้องไปขายของแข่งกับต่างชาติเนาะแข่งกับคนอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะมาถึงลิปสายมูค่ะคือสิ่งที่ช่วยคุณได้ <laughs> นะคะอันนี้นะคะเป็นลิปทองคำค่ะที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมินะคะมันเป็นแท่งสีทองทาแล้วออกสีชมพูนะคะถ้าเป็นผู้ชายใช้เนี่ยอุณหภูมิก็จะไม่แดงชมพูมากเหมือนผู้หญิงนะคะผู้หญิงใช้แล้วปากก็จะอมชมพูแบบนี้นะคะสามารถใช้เป็นเบสที่เวลาแบบบำรุงปากก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้แบบไปทำงานไปโรงเรียนหรือใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าก็ใช้ได้เลยนะคะแพคเกจจิ้งดีมากๆนะคะเก็บได้ไม่ละลายนะคะไม่ได้เหมือนลิปสติกปกตินะคะที่เจออากาศร้อนเดือนเมษาแล้วละลายได้นะคะของเราแบบอยู่ตัวอยู่ดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งในนี้นะคะก็มีส่วนผสมของทองคำแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะคะแล้วก็ใครอยากได้นะคะใครที่สนใจลิปทองคำนะคะพูดแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้คนเมตตาเอ็นดูนะคะสามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ค่ะ ไลน์ แอดนะคะ at sign ค่ะ พี แอล เอ ไอ แปดแปดแปด หรือว่า at sign พี แอล เอ ไอ เก้าเก้าเก้า ได้เลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ